อีกน้ำหนักหนึ่งนะคะที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำหนักทอง 0.3 กรัมนะ เป็นทอง 96.5% นะคะ 0.3 กรัมเนี่ยมีให้เลือกหลายรูปแบบมากเลยนะคะ รูปแบบที่ 1 เลยนะที่ทางบริษัท Singsangnapa นะคะ ผลิตขึ้นมาตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นรูปแบบในทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ปั๊ม 0.3 กรัม เป็นทอง 96.5% นะ ตัวนี้ปั๊มเป็นโลโก้มังกรนะคะ แล้วก็ปั๊มแบรนด์ SNP นั่นเองนะคะตัวนี้เลยนะสวยงามมากก็เป็นรุ่นแรกนะคะ ที่ทางบริษัท Singsangnapa ผลิตในน้ำหนัก 0.3 กรัมขึ้นมา ก็ยอดขายดีถล่มทลายเหมือนเดิมนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทางบริษัท Singsangnapa นะคะ ก็ได้ผลิตมาอีกหลาย ๆ รูปแบบเลยนะคะ ที่ตอบโจทย์นะคะ เพื่อให้เป็นทางเลือกนะตัวอย่างตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นของปีฉลูนะคะ ก็คือปีนี้นี่เองนะคะ ปีฉลูก็คือปีวัวนั่นเองนะคะตัวนี้เลยทำมาในรูปแบบน้องวัวสุดแสนจะน่ารักนะคะ น้ำหนักทอง 0.3 กรัมเหมือนกัน เป็นทอง 96.5% นะคะ เป็นทองคำแท้ๆนะคะ ขายได้นะคะ ใครที่อยากจะซื้อไปฝากตัวแทน หรือว่าซื้อไปแจกซื้อไปทำเป็น ของสมนาคุณกับสินค้าของท่านนะคะ เราก็แนะนำเลย และตัวนี้หรือว่าถ้าเกิดใครเกิดปีฉลู นะคะ ท่านอยากจะซื้อไปเป็นของขวัญเนี่ยอันนี้ก็แนะนำนะคะ เพราะว่าบ่งบอกถึงความเป็นปีฉลูนะ เป็นวัวทองนั่นเองนะคะ เป็นความมีความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ 0.3 กรัมเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ รูปแบบนี้เลย ทุกคนอาจจะเคยแบบคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะคะ อันนี้คือเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองนะ ใครที่อาจจะมีเชื้อสายจีนนะคะ ก็คือจะบูชาเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะคะ ตัวนี้ทางบริษัท Singsangnapa นะคะ ก็ได้ผลิตขึ้นมานะคะ น้ำหนักทอง 0.3 กรัมเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือขายดีเลย ถ้าเป็นช่วงเทศกาลวันสำคัญต่างๆ อาจจะเป็นตรุษจีนนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่ายอดขายถล่มทลายมากเลยนะ เพราะว่าบ่งบอกถึงความเป็นสิริมงคลนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองนะคะ เทพเจ้าไฉสิงเอียะ 0.3 กรัมเหมือนกันนะคะ แล้วมา 0.3 กรัมอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย เป็น signature ของ Singsangnapa เลยนะคะ เป็นลวดลายมังกรนั่นเองนะ ที่เป็นโลโก้ของบริษัท Singsangnapa นะคะ ตัวนี้ก็ 0.3 กรัมเหมือนกันนะคะ 96.5% นะคะ ลวดลายก็มังกรคมชัดสวยงาม ติดการ์ดแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะซื้อไปขายต่อนะคะ หรือว่าซื้อไปในจำนวนเยอะๆนะคะ ทักมาคุยสอบถามราคาส่งได้นะคะ ที่ Line @snp999 นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ โอเคค่ะ